ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้กันไป
สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Central Air Mountain Dew
มันจะไม่ตายได้ไง
เชิญครับ
ท่านครับ ถึงแม้เราจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นต่างพรรค แต่ผมกับคุณเด่น ก็รักใคร่ชอบพอกัน ราวกับเป็นพี่น้องแท้ๆกันเลยนะครับ ผมขอเรียกร้องให้มีการตามล่าตัวมือปืนกันอย่างจริงจัง และสำหรับหน่วยเฉพาะกิจปราบปรามแก๊งโจรในพื้นที่บชพ.1เนี่ย ผมขอบริจาคเงินสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่นะครับ 300,000 บาทครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ช่วยรับหน่อยนะครับ ท่านครับ กรุณาปิดชื่อผมเป็นความลับด้วยนะครับ ผมกลัวว่าไอ้พวกแก๊งโจรที่ท่านไล่ปราบเนี่ย มันจะมาเล่นงานผมอะครับ ผมเป็นพลเมืองดีมือเปล่า ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้รบปรบมือกับพวกมันนะครับ นะครับท่าน เฮ้ยขอบใจมากนะเว้ยนี่พวกแกรีบเข้ากรุงเทพเลยนะ แล้วคืนนี้แวะไปหาฉันที่ร้านฉันมีงานประจำให้พวกแกด้วย ฉันจะให้พวกแกคุมมหานาคนำเนิน ท่าฉลอม มหาชัยไปจนถึงเพชรบุรีเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนาย
เอาเงินนี่ไปซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวหล่อๆมาหาฉัน
เมื่อไม่กี่วันนี้ มีวัยรุ่นชาย5 คนเนี่ยมาซื้อมอเตอร์ไซค์ป่ะครับ
มีครับ
พอจะจำหน้าได้ไหมครับ
จำได้ครับมี2 คนครับ
ค่อยๆดูนะครับ ว่า2 คนที่ว่าเนี่ยมีอยู่ในนี้ไหมครับ
ครับ
ลองดูครับ
คนนี้ครับ แล้วนี่คนหนึ่งครับคุณตำรวจ
ใครน่ะ
ฉันเอง
ชาตรีเหรอ
ใช่
ชาตรี
พร
เข้ามาก่อนสิ นี่เธอหายไปไหนมาตั้งนานอ่ะ แล้ว ทำไมวันนี้เธอ ถึงแต่ง
นั่นรูปอะไรอ่ะ
เธอไม่ไปเรียนหนังสือเหรอ
นี่รูปใครอ่ะ
นี่
เอ้ย
ไม่มีอะไรหรอก
ขอดูหน่อย
ไม่ได้
ขอดูหน่อย
ไม่เอาน่ะชาตรี
เขียนอะไรไว้
ไม่ ฉันไม่ให้ดูนี่บอกแล้วไงไม่เอาไม่เอาชาตรี
ขอดูหน่อยพร
ชาตรี
รูปอะไรหนอ โอ้ รูปบ้าน บ้านใคร
บ้านฉันเอง บ้านในฝันน่ะ ฉัน ฝันว่า ฉันอยากจะเรียนจบ มีงานดีๆทำ แล้วก็ซื้อบ้านสวยๆ แต่ว่ามันก็เป็นแค่จินตนาการเท่านั้นแหละ ฉันก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นความจริงได้หรือเปล่า เอาคืนมาได้แล้ว
นี่ ผมซื้อชุดใหม่มาให้คุณ เดี๋ยวคุณเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวไปขับรถเล่นกัน
นี่ เธอมีรถด้วยเหรอ
แน่นอน พร คุณลองนึกดู ถ้าเกิดว่าบ้านในฝันของคุณเนี่ย อยู่ริมทะเล มันจะสวยขนาดไหน
มันคงจะสวยมากเลยล่ะชาตรี แต่มันก็คงเป็นได้แค่ความฝันนะนะ
สักวันหนึ่ง ผมจะทำให้มันเป็นความจริง
ชาตรี
ผมพูดจริง แล้วก็ขอให้ผมได้ทำจริงๆเถอะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลย คุณรู้ไหมว่า เวลาที่ผมเห็นคุณยิ้ม เห็นคุณมีความสุข มันทำให้ผมมีความสุขขนาดไหน
แต่ นั่นมันมากเกินไปนะ เธอจะไปหาเงินมาจากไหน
เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเลย เป็นหน้าที่ของผม
ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะชาตรี แค่นี้ มันก็มากพอแล้ว
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีคนคนหนึ่ง เป็นเหมือนโลกทั้งใบของคุณ คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมทำ เป็นแฟนกับผมนะ ถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ แต่งงานกัน
ชาตรี ฉันว่ามัน
ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะตอบ ไม่เป็นไร ผมรอได้ ตราบใดที่ผมยังหายใจอยู่ ผมรอคุณได้เสมอ แต่ตอนนี้ คุณช่วยเก็บมันไว้ก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยใส่
ฉันเลิกงานแล้วไปส่งฉันที่บ้านนะ
ไม่ทำอะไรก็โดน ถึงจะทำก็โดน สู้กันไป
สนับสนุนโดย Garnier Men Power White Serum ใหม่ Nescafe Blend and Brew ผสมกาแฟคั่วบดละเอียด
เข้ามาเลย
มีอะไรเหรอคะนาย
เธอชอบเล้งไหม
ไม่ค่ะ งานนี้ชอบนายคนเดียวนะคะ
แต่ฉันไม่อยากให้เธอเนี่ยมาจมปลักอยู่อย่างนี้นะ ฉันอยากให้เธอ มีแฟนที่ดีๆ ทำได้ไหม
อืม เขาไม่ใช่สเปคราณีค่ะ
<laughs> ถ้าสเปคของเธอเนี่ยหล่อ รวย มีฐานะแล้วก็ ฉันรับรองได้เลยนะ เล้งคือสเปคของเธอแน่นอน เดี๋ยวพอได้เจอนะเธอจะเปลี่ยนใจ เพราะเขาไม่ใช่คนเดิมแล้วตอนนี้เขาเป็นมือขวาของฉัน ล็อกตัวเขาให้อยู่นะ เธอทำได้ไหม ถ้าเธอทำได้แล้วก็ ฉันจะยกห้องที่เธออยู่นะ ให้เธอเลย <laughs>
พร ผู้ใหญ่เรียกผมแล้ว ผมต้องรีบไป ถ้าเกิดว่าเสร็จธุระแล้วจะกลับมาหา
มานะ
ผมไปนะ
น้ำเต็มเปี่ยมก็เทียมรักสุขหวานปานไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งเปรียบดังรักที่หวังยังคงคอย เคยชื่นใจ ฝากไว้หัวใจลอย เฝ้าแต่คอยว่ารักนั้นเลื่อนลอยยิ่งคอยยิ่งใจมอง
มึงเห็นไหม ลานีกูแม่งอย่างสวย อยู่ตรงกลางเป็นดาวเด่นร้านนี้ด้วยโอ้โหสวยเลยว่ะ
เคยเรียกเธอเสนอรักรำพัน เคยคู่กันไฟฝันถึงเพลงชื่นคำคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมก็เทียมรักสุขหวานปานไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งเปรียบดังรักที่หวังยังคงคอย เคยชื่นใจ
ลานี
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับลานี
สวัสดีครับลานี
วันนี้คุณสวยจังเลยครับ
วันนี้คุณสวยจังเลยครับ
คุณรู้ไหมว่าผมคิดถึงคุณ
คุณรู้ไหมว่าผมคิดถึงคุณ
เดี๋ยวมึงเอาเงินไปเอาไปให้เขา
เดี๋ยวมึงเอาเงินไปเอาไปให้เขา
เฮ้ย จะพูดอย่างนั้นทำไมบ้า
เอากดไอ้เลี้ยงมันสั่งกูพูด
ตั้งสติตั้งสติแดงตั้งสติเขามองมึงอยู่เขามองมึงอยู่
ตั้งสติ
จะกระซิบกันอีกนานไหม ได้ยินหมดละ
จ้ะ ลานีแต่เธอสวยจริงนะลานี นี่เล็ก
เล้ง มานี่เร็ว นายเรียก
ลานีเดี๋ยว ไม่คุยกันก่อนแล้วลานี
เร็วๆ
ลานี
มึงมันไม่ได้เรื่อง
มึงอ่ะไม่ทันเกมเลยเว้ย
เขาไม่ทันเกมอะไรเขาเรียกนายเขาเรียก
อ้าว
เรียกค่าคุ้มครองเหรอ
ใช่ เอาแค่2 รายก่อนนะ รายละ20,000ต่อเดือน ฉันตั้งชื่อแก๊งให้พวกแกด้วยนะ
แก๊งห้าเสือ เฮ้ย ฉลองหน่อยเพื่อน แก๊งห้าเสือเว้ย
หมดเลย
คืนนี้กินให้เต็มที่นะฉันเลี้ยง
ขอบคุณครับนาย
ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าเธอจะน่ารักขนาดนี้
ไม่อยากจะคิดถึงคนที่
ไปเต้นรำกับฉันสักเพลงนะ
ไม่อยากใส่ใจ ว่าใครที่เขารังแก
ไปสิ
เมื่อก่อนเคยสน แต่วันนี้ไม่แยแส ไม่เห็นว่าเธอจะแค่ สิ่งที่ซึ้งที่ดีต่อกัน คราวก่อนคราวนั้น ที่เธอมีฉันในใจ ได้บอกกันไว้ ว่าเราจะเข้าใจกัน แต่ใจเธอนี้ ยิ่งนานยิ่งเปลี่ยนแปรผัน โลกหมุนไม่เคยจะทันเปลี่ยนแปรผันไม่มีหยุดหย่อน อยากให้เธอไปหลงระเริง ให้เธอได้เลิงสุขสมให้พอเสียก่อน
ฉันเลิกงานแล้ว
ไปก็ไป
ไปส่งฉันที่บ้านนะ
แต่อวยชัยให้พร แล้วอย่าได้ย้อนคืนกลับมาก็
ห้ามปฏิเสธ
ใจหนึ่งก็รู้
เธอไม่อยากให้ฉันโกรธหรอ
ว่าเธอต้องหวนคืนมา คงอีกไม่ช้า ไม่นานที่ฉันจะรอ และในวันนั้น ให้เธอคุกเข่ามาขอ จะยิ้มเยาะเธอให้พอ พอที่ฉันต้องรอมานาน
เอาความขมขื่นไปถึงแม่โขง ให้มันไหล
ไปเลย
ข้างไหนรถเธอเหรอ
ไปแข่งเล้ง
จัดให้ครับจัดให้นะ เขียวเร็ว จุงท้าย อันนี้ เดี๋ยวคุณลงไปรอก่อนนะ ปลอบใจแดงก่อน ไป แดง มึงรีบขับตามกูมาเลยนะ
ให้กูขับตามมึงไปเนี่ยนะ เพื่อ
เดี๋ยวก็รู้ไม่ต้องถามมาก
เขาอยากไปกับมึง
เดี๋ยวก็รู้ ไปมึงจะมัวอ้ำอึ้งทำไมเดี๋ยวก็อดแดกเราไปไปไปมึงเชื่อกูไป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 กับกู ไปกับกู เฮ้ยไอ้นี่ดื้อเว้ย ไปเดี๋ยวกูสตาร์ทก่อน
เล้งเข้ามาได้เลย เล้ง เดี๋ยววางของไว้บนโต๊ะเสร็จแล้วเข้ามาในนี้นะจ๊ะ
จ้า แดง ไปมานี่
เขาเรียกมึง
มานี่
เล้งจ๋า เข้ามาเถอะนาเล้ง
จ้าเดี๋ยวจัดของแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปจ้า มึงเข้าไป
เขาไม่ได้เรียกกูเขาเรียกมึงด้วย
เข้ามาในนี้สิจ๊ะ เล้ง มาช่วยฉันปลดเชือกนี้หน่อยสิอึดอัดจะแย่อยู่แล้ว ค่อยสบายหน่อย เล้ง ทำอะไรอ่ะ เล้ง อย่านะ นี่เธอชอบฉันเหรอ ถ้าเธอจะทำแบบเนี้ย เธอห้ามทิ้งฉันนะเล้ง
ฉันรักเธอเหลือเกินแล้วนี่ ลานี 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 ลานีลานีใจเย็นก่อนลานีลานี
แกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ลานี
เล้งนะ
ลานี ลานีฉันขอโทษนะลานีที่ฉันทำไม่ดีกับเธอ แต่ที่ฉันทำลงไปเนี่ย เพราะฉันรักเธอนะลานี
พูดจบแล้วใช่ไหม พูดจบก็ออกไปได้ละ
เดี๋ยวก่อนลานี ลานีถ้าเธอยังตามไม่เล้งอยู่เนี่ยก็เปล่าประโยชน์นะลานี มันมีคนรักอยู่แล้ว แล้วมันก็รักกันมากด้วย
ฉันไม่สน
ลานี ฉันแค่ไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ
แล้วไง จะให้ฉันชอบเธอ แทนที่จะชอบเล้งอะเหรอ เธอมีอะไรดีเหรอ เธอมีอะไรดีกว่าเล้งเขาเหรอ หล่อก็ไม่เท่า กระจอก
เลือดใช่ไหมทุเรศชิบหาย
ไอ้ชั่ว
ช่วยใช่ไหม
ไอ้โจรกระจอกไอ้มันนอกไอ้
แล้วไง
สะทุน
แล้วไง จะตบไหมตบไหมลืมตบเปล่าฮะตบสิ ไปเลยใช่ไหม ด่าไม่ทันใช่ไหมด่าไม่ทันใช่ไหมได้ฉันอยู่ให้เธอด่าได้ทั้งคืนเวลานี้มา ด่ามาเลยด่ามา เอาสิ ด่าไม่ทันใช่ไหม
ออกไป ออกไปจากห้องฉันอยู่นี้นะ ไป ไป
เดี๋ยวก่อน ผู้หญิงใจร้าย เดี๋ยววันหลังมาให้ตบใหม่นะ บ๊ายบาย
เคลิ้ม ไป อีแดง
ผมก็อยากได้ยิน
ไม่ทำอะไรก็โดน ถึงจะทำก็โดน สู้เกินไปก็โดน ถอยกัน